สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เจอกันอีกแล้วจ้ะพี่น้องอยู่ที่ทำงานคือเก่าเด้อ วันนี้เข้ากะเย็นค่ะเลิก 2 ทุ่มครึ่ง เมื่อวานนี่เลิก 3 ทุ่มพี่น้องเอ้ยไปหอดบ้านข่อย ขึ้นเตียงเลย ขึ้นเตียงนอนเลย ทำงานวนไปจ้ะ ทำเซ็ต ผ้าห่มผ้าปูที่นอนปลอกหมอนจ้ะพี่น้อง ไว้ให้เพื่อนเข้าเช้า เพื่อนเขาเช้าเพื่อนมาเฮ็ดห้องนะจ๊ะปูห้อง ลูกค้าออกแล้วก็เข้า เข้าแล้วก็ออกออกแล้วก็เข้าอยู่นี่แหละพี่น้องเฮ็ดวนไปอยู่นี่นะ อีก2 อาทิตย์ก็ได้ holiday แล้ว ทำงานถึงวันที่ 26ก็ได้ holiday แล้วจ้ะ ทำเป็นเซตเป็นเซตไว้ เวลาเฮาไปปูนะจ๊ะเฮายกไปเป็นเซตจังซี่เลยจ้ะพี่น้อง ผ้าขนหนูผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ปลอกหมอนปลอกผ้าห่มผ้าปูที่นอน เป็นเซต เขาเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งแล้วจ้ะมื้อนี้เหงาพี่น้อง อยู่คนเดียวลูกค้าก็หลายอยู่ดอกจ้ะ นักเรียนเขาเจ้า holiday เบิ่งคือจังเฮ็ดงานง่ายเนาะพี่น้องแต่ว่าเมื่อยอยู่เด้จ้ะ เป็นเซตไว้จ้ะ ชั้นนี้มีหกห้อง ทำเผื่อชั้นข้างล่างด้วยหกเป็น12 24เซต มื้อนี้คือฝนสิตกจ้ะครึมๆมืดๆบางพื้นที่กับฝนตก ดีใจเดี๋ยวกับฝนตกเดี๋ยวก็แดดพี่น้องเดี๋ยวก็เฮ็ดออกแล้วทางสวีเดนเพิ่นออกแล้วเด้จ้ะ บ่รู้ว่าเฮ็ดอีหยังออกเห็นหมู่เว้าให้ฟังนะจ๊ะ ชีวิตทำงานโรงแรมอยู่เมืองไทยก็ทำงานโรงแรม <laughs> อยู่ฟินแลนด์ก็ทำงานโรงแรม หน้าร้อนใครอยู่จ้ะมันบ่ มืดขึ้นหน้าหนาว หน้าหนาวนี่5 โมงกว่าเนาะตอนนี้จักโมงแล้วเดี๋ยวเบิ่ง ตอนนี้ อีก5 นาที6 โมงเย็น ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ มืดบ่เห็นฟ้าเห็นหมอกแล้วจ้ะ จะมีปูเตียงเพิ่มหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10อีกสอง ทำงานวนไป แล้วอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาก็สิไป เปลี่ยนคิวห้องซาวน่านะจ๊ะ ลูกค้าคนถัดไป คิวถัดไปนะจ๊ะ เพิ่นจะมีแบบเป็นคิวไผคิวมันนะจ๊ะพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยไอ้ลูกค้าย่างมาถามว่า เธอเธอว่าสั่น ไอ้ ผ้าสกปรกหลายๆสองรถเข็นสามรถเข็นนี่ พวกเธอเอาไปซักใส่ <laughs> คนพิการจ้ะ อยากคุยนำซื่อๆดอกย่างมาถามคือ ปานเพิ่นหูเรื่องนำเฮาเด้อ พวกฉันบ่ได้ซักเองก็เลยวาจั่งซี้ล่ะ มี บริษัทมารับไปซัก อ๋อติพะนะ อีก2 อาทิตย์ก็ holiday แล้วไปเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องหมากไม้ก็ยังบ่สุก เสร็จแล้วจ้ะก็สิโอ๊ยมือบังกล้อง นี่จ้ะประมาณนี้แหละ เดี๋ยว มาให้ดูนี่จ้ะ เขาจะเฮ็ดไว้เป็นเซตเป็นเซตจังซี่ล่ะพี่น้อง อันนั้นสกปรกที่เขามาถามนี่เขามาส่งเขาก็มาส่งแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็ทำเป็นเซตเป็นเซตไว้ จ้ะ มือกระบังแต่กล่องเนาะกล้องหน้า มือนักกล่องพี่น้อง ตอนนี้ เขาสิมาเปลี่ยน เวลาซาวน่าให้ลูกค้าแล้วจ้ะพาเบิงทะเลสาบคลื่นแรงมากจ้ะพี่น้องเล็กน้อยยังว่ายน้ำกันอยู่เลยจ้ะ โอ้ยสุเจ้าบ่หนาวบ่เนาะพอย นี่จ้ะ ที่ฟินแลนด์ก็มีทะเลนะคะ <laughs> มื้อนี้บ่ค่อยมีแดดนะจ๊ะแต่ร้อน ร้อนมากเลย ฝนตกจ้ะบางหันฝนตก ทะเลคลื่นแรงมาก ถือว่าแรงเด้อจ้ะพี่น้องซ้ำนี่ คลื่นแรงเพิ่นเบิ่งเพิ่นพี่น้องเด็กน้อยนะ โอ้ยจะแม่นบ่หนาวเป็นยังวะ โพดโพ ให้ดูไกลๆ มันจะ ตรงโน้นก็จะเป็น ที่ปิ้งย่างแต่เมื่อวานนี้ลูกค้าปิ้งอยู่ มีเรือเฒ่าๆคันหนึ่งนี่แหละจ้ะพี่น้องอย่าลืมฟังเนี่ย มื้อนี้บ่มีแดดเลย ตอนนี้ก็เกือบ2 ทุ่มแล้วจ้ะ ทุ่ม 50ประมาณ2 ทุ่มเฮาสิไปเปลี่ยนคิวให้ลูกค้าจ้ะ ลูกค้าคิวต่อไปซาวน่านะคะ มื้อนี้ มาส่องเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องว่ามีหอยบ่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิไปเก็บหอยให้เบิ่งเด้อพี่น้อง จะพาไปเก็บหอยหอยกิ๊บกี้นะจ๊ะ น้ำ คลื่นแรงมาก โอ้ยจะแม่นสิจับบ่หนาวเนาะบักหลาย นี่จ้ะ ทะเลสาบฟินแลนด์ ยามนั่นน่ะ ก็เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ เป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลย ดอกไม้งามๆจ้ะ ดอกไม้สวยงามมาก พาดูดอกไม้ด้วย อันนี้บ่ได้เกิดขึ้นเองแล้วจ้ะ ที่ทำงานเขาทำขึ้นมา นี่จ้ะ ที่โรงแรมเขาทำ เขาก็เอาทรายมาเทแล้วก็เฮ็ดเป็นชายหาด ลูกค้าก็นั่งเต็มทะเล เต็มริมทะเลนี่แหละจ้ะ นี่เลย โอเคนะคะ ไปแล้วจ้า